สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวน้อยคนสะหวันคือเก่าพี่น้อง สิมารีวิวรถข้างหลังพี่น้อง เรียบร้อย รอส่งงาน ชมกันเลย สบายดี Civic FD Dog FD เปลี่ยนระบบเบรก นี่คือเปลี่ยนระบบเบรก ถอดออกเรียบร้อย สิมาใส่เป็นจานขยาย เบิ่งพี่น้องความแตกต่าง ต่างกันเท่าไหร่ ตัวใหญ่ ถ้าเฮ็ดสีเรียบร้อย เมื่อก่อนมันจะเป็นสีดำเนาะ เฮ็ดสีเรียบร้อย จานรันสต็อป เท่ๆ พ่นสีขา นี่ก็รออุปกรณ์มาประกอบ ข้างหลังประกอบเรียบร้อยแล้ว นี่กำลังเฮ็ดสี โช้คก็ประกอบเรียบร้อย ลูกค้าใส่เอสไดมา ลูกค้ามาจากไกลเลย ชลบุรี จับสเต็ปช่วงล่าง เฮ็ดสี เปลี่ยนจานขยาย รันสต็อป ขนาด 320 รอชมกันยาวๆ เนาะ ตอนนี้ก็เฮ็ดสีเรียบร้อยแล้ว ค้ำบนเรียบร้อย รอโช้คแก๊ป HE ผ้าเบรกเมลสเปค จานรันสต็อป ทำสีทอง หล่อๆ เนียบๆ ช่างน้อยจัดให้ อันนี้ก็รันสต็อปเหมือนกัน แต่ลูกค้าใส่มาก่อนหน้านี้แล้ว หลายปีแล้ว 3 ปีแล้ว ลูกค้าบอกว่ารันสต็อป ร้อย ล้อ RPF1 ลูกค้ามาไกลคันนี้ ชลบุรีเลย ทำสีให้ใหม่ สีดำ ดำอมทอง ดำมก นี่ก็ทำสีใหม่ สีแดง จานทอง โช้คแดง แก๊ป HE หล่อๆ เลยครับ พอใส่ไปกับล้อ โอ้โหย อย่างเฟี้ยว นี่ก็ช่างนี้กำลังใส่อยู่ คุ้มใส่เป็นวันแล้วนี่ พอใส่ขามาไม่ตรง ทำขาใหม่ ตัดแต่งขาใหม่ ท่อ ท่อ ว่าท่อ ท่อ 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 ทีมงานสีมือดีทั้งนั้น จบแล้วคันนี้ ทำในช่วงล่าง หล่อๆ ลงตัว รันสต๊อป หล่อลงตัว ลูกค้ามาไกลจากชลบุรีจัดเต็ม ในงบ 20,000 กว่าบาท ช่วงล่างจานรันสต๊อป